ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เปิดไฟเลี้ยวเป็นไหมพ่อมึงตายไอ้เจ็ดแม่
หืม
จ้าดำแบบดำเมี่ยมเลยรถ วินจอดเทียบข้างๆหน่อยอยากดู
โอ้ยโอ้ย
เครื่องเน็ตหอ
หลุม หลุมบ่อนี่ไม่ดีนะ
เฮ้ยมึงอย่าทำร้ายร่างกายรถกูดิวินกูยังไม่เปิดศึกเลยนะ
ยิงได้ไหม กู test เฉยๆว่ามันจะติดไฟหรือเปล่า เอ้ยมึงเอาจะเอางี้เหรอวะ
ไอ้สัตว์ มึงทำกูก่อนไอ้วิน ไอ้พล หน้าฟังอยู่แต่ไม่ตอบ
มันคุยกับมึงแล้ว
ขี้เกียจขี้เกียจตอบ
เหี้ย
<laughs>
ขวาอืม
ไอ้เหี้ยปาได้แต่ระเบิดนะ
เออไอ้เหี้ยปาระเบิด
แล้วก็
มาได้ระเบิดด้วย
มาก่อนเลย
เลี้ยวขวาทำไมลงเหวลงคูน้ำนี่ มึงเลี้ยวซ้ายทำไมไอ้สัส
ไอ้เหี้ยลงไม่
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ลงน้ำทำไม
กูบอกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไอ้เหี้ย
ลงน้ำทำไม
ต้องลงมาตรงนี้แม่
ไปไหนนะ
เนี่ยนั่นน่ะมึงเห็นรถตรงหน้าหาดเปิดประทุนด้วยดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้คันนี้เปิดได้
กูได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไร
เนี่ยมึงลองยกล้อแล้วชนตรงนี้ดูมึงจะไม่ล้ม
ยกล้อไง
กด control
กูมี360,000นี่ซื้อรถอะไรได้บ้าง
ฮัลโหล
โอ้ล่ะ
ทำอะไรกันเนี่ย
มัน
ไอ้วินกูเรียกรถอยู่
GTA
กูไม่ได้ทำ
กำลังหลบ